สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2563 นะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องของราคา Bitcoin เป็นหลักนะครับ รวมถึงข่าวสารต่างๆในวงการ cryptocurrency นะฮะ โดยเฉพาะบ้านเราตอนนี้ก็คึกคักน่าดูเลยนะฮะ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าตอนนี้ในยอดเทรดนะครับในบ้านเราเนี่ย volume เนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกระดานเทรดอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เช่น Bitkub นะวันก่อนเนี่ยยอดเทรดเนี่ยนะฮะวันเดียวเนี่ยนะฮะขึ้นไปถึง 1,200 ถึง 1,500 ล้านนะฮะภายใน 24 ชั่วโมงในวันนั้นนี้ ถือเป็นยอด New High ของ Bitkub เลยก็ว่าได้ แสดงให้เห็นว่ามีความตื่นตัวนะครับในเรื่องของการลงทุนในตลาด cryptocurrency และที่เราจะต้องไม่ลืมเลยก็คือเรื่องของการทำราคา all time high ใหม่นะครับที่ขึ้นไปเฉียดเฉียดนะฮะ20,000 ดอลลาร์ใช่ไหมล่าสุดนะก็เป็นที่น่าจับตานะครับแล้วก็ค้างเติ่งอยู่แบบเนี้ยมาหลายวันแล้วนะครับถ้าเกิดเราเคยจำตอนปีช่วงต้นปี 2018นะปลายปี 2017 นะครับที่ราคาขึ้นไปสู่ high สุดๆนะครับช่วงนั้นเนี่ยหลายคนจะจำได้ว่ามันจะมีการพูดถึงว่าบิตคอยฟองสบู่ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เนี่ย <laughs> กลับ <laughs> ไม่มีใครพูดถึงคำคำนี้แล้วนะฮะแสดงว่าคำว่าบิตคอยฟองสบู่เนี่ยมันยังอยู่อีกไกลมากเลยนะครับแล้วก็วันก่อนเองเนี่ยผมก็ไปสอนที่ Bitkub Academy นะครับมีนักเรียนท่านหนึ่งเนี่ยถามดีมากเลยว่าช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงที่ระดับราคาเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ stage ไหนเพราะว่าเวลาตอนที่สอนเนี่ยนะครับผมก็จะสอนให้ดูวิธีมองตลาดนะครับช่วงสะสมช่วงที่mark up ราคานะครับช่วง distribute phase นะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะพอสอนปุ๊บนักเรียนในคลาสเนี่ยก็ถามเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากหลายๆอย่างนะครับนอกจากกราฟนะฮะคือกราฟเนี่ยถ้าเกิดเราดูเป็นจริงๆนะฮะก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสะท้อนราคาอยู่ในกราฟแล้วนะครับที่เราเห็นวันนี้ 19,000 มันสะท้อนทุกอย่างแหละทั้งข่าวดีข่าวร้ายข่าวอะไรต่างๆนานานะครับมันก็เข้ามาอยู่ในกราฟหมดแล้วนะครับอะไรที่ชันมากเกินไปมันไม่ดีหรอกครับเช่นตอนปี 2017 เนี่ยนะสังเกตดูเนาะว่ากราฟนี่โอ้โหชันแบบน่ากลัวนะอะไรที่มันชันขึ้นไปชันขึ้นไปอย่างเงี้ยเวลามันลงเนี่ยมันลงแรงนะครับเพราะว่ามันขึ้นไปด้วยความกลัวครับแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปแบบการสร้างฐานดีๆอย่างเงี้ยนะฮะต่อให้มันลงเนี่ยครึ่งเดียวส่วนใหญ่เลยนะลงครึ่งเดียวฉะนั้นเนี่ยลงก็ 14,000 ยังรับอยู่นะรับไม่อยู่ก็โอกาสจะวิ่งลงมาหลักพันเนี่ยผมว่า คือมันก็สามารถแตะ 9,000 ได้อะไรได้ตามทฤษฎี แต่ว่า ค่อนข้างยากมากแล้วนะครับก็ยากขึ้นไปอีก สมัยที่บิตคอยราคา100กว่าดอลลาร์นะครับ เราก็คิดว่าเอ้ยไปพันเนี่ยเดี๋ยวกลับมา100นะครับ มันก็ไปหมื่นถูกไหมครับ เราก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาพัน เดี๋ยวมันไปแสนแล้วก็บอกเดี๋ยวกลับมาหมื่นนะฮะแสดงว่าทุกๆครั้งที่บิตคอยมันสะสมมูลค่าตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ mark up ราคาใหม่ๆ ให้เราเห็นนะฮะโครงสร้างในขาขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไร เพราะว่า ถ้ามองโครงสร้างระยะยาวนี่เห็นว่าบิตคอยเนี่ยในช่วงอีก 5 ปี 10 ปีไปข้างหน้าเนี่ยนะราคาก็ยังสามารถทำ new high ใหม่ได้เรื่อยๆนี่ก็ถือว่าโอเค ของพวกนี้เวลามันขึ้นมันขึ้นกันเป็น 10 ปีเหมือนทองคำเนี่ยตอนที่มัน mark up ราคาขึ้นไปใหม่ๆเนี่ยนะครับมันใช้เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นยาว 18 ปี 10 ปีนะครับ ฉะนั้นบิตคอยเนี่ยโอ้โหยังมีเวลาในการที่จะทำราคาขึ้นไปอีกนาน โดยเฉพาะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ Bitcoin Halving นะครับ ถ้าพูดถึงตอน Bitcoin Halving เนี่ยหลายๆ คนน่าจะได้ติดตามไลฟ์อันหนึ่งที่ผมไลฟ์กับคุณสกลกร นะครับ แล้วก็อาจารย์พิริยะนะครับ เร็วๆนี้นะฮะเราก็จะมี เรียกว่าเป็นงาน meeting นะที่เราก็จัดนะนานทีปีหนนะครับ การรวมตัวนะครับของทั้ง 3 ท่านนะฮะถ้าเข้าไปที่เพจนะครับของสยามบล็อกเชนนะครับ ก็จะเห็นอีเวนท์ที่ปักหมุดอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ลิงก์ของ Event Pop อันนี้ไว้ด้วยนะครับ เราก็จะมีงานที่ชื่อว่า Moon Mission 1 นะฮะพบกับกูรูด้านบล็อกเชนต้นๆของประเทศนะฮะในวันที่ 16 นะครับ งานก็จัดตอน ช่วงหลังเลิกงานนั่นแหละ 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 3 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ที่ 722 Rooftop Bar นะครับ ซึ่งก็อยู่แถวๆพนมซอยอะไรนะ ปรีดีพนมยงค์31 มีที่จอดรถอำนวยความสะดวกนะครับ เป็นโรงแรมนะครับ กดลิฟต์ชั้น 8 ขึ้นไปได้เลยนะฮะ งานก็ จะเป็นการพูดคุยกันนะถึงในเรื่องราวของวงการแล้วก็วิเคราะห์ราคาบิตคอยไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีคุณต้นสกลกรสักวีนะครับ ผู้ก่อตั้งเว็บเทรดบิตคอยชื่อดัง Bitkub อาจารย์พิริยะสัมพันธรักษ์นะครับ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนการสอนการลงทุนคริปโตที่เก่าแก่ที่สุดก็คือ CDC นะครับ แล้วก็กับผมเองนะครับ เก่งพงศกรสุตันเตวลีนะครับ ผู้ก่อตั้งนะครับ YouTube ช่อง Bitcoin Trader Thailand นะครับนะสถานที่ก็ เรียกว่าแหมดีจริงๆ เหมาะสำหรับอากาศเย็นๆ แบบนี้นะ ถ้าช่วงนี้ก็ ลมหนาวๆนะครับ เรามาฟัง ความเห็นแล้วก็การวิเคราะห์นะครับในเรื่องราวของ Bitcoin นะครับ ซึ่ง session ในการพูดเนี่ยนะครับก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มีการตอบถามแล้วก็networking หลังจากเลิกงานด้วยนะครับ งานนี้นี่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถจองบัตรได้ที่เว็บไซต์ Event Pop นะครับ แล้วก็คุณก็จะได้ QR code สำหรับเข้างานซึ่ง นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยนะฮะอีกอย่างนึงก็คือท้องสำหรับเครื่องดื่มเบียร์ด้วยนะครับ <laughs> นะงานนี้อาหารแล้วก็เบียร์นี่รวมอยู่ในบัตรแล้วนะครับ บัตร 1,790 บาทนะครับ ก็รีบจองนิดนึงนะฮะได้ข่าวจากผู้จัดงานว่าคนสนใจกันอย่างล้นหลามนะครับ ยังไงก็รีบๆจองกันก่อนนะครับ ที่บัตรจะหมดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ งานนี้นะครับ operate โดยสยามบล็อกเชนนะครับ เว็บข่าวที่ถือว่าเป็นเว็บข่าวที่มีคุณภาพสุดๆเลยนะครับของประเทศ แล้วก็เป็นเว็บข่าวที่ ช่อง Bitcoin Trader Thailand เองนะครับ ก็หยิบยกข่าวนะครับ เข้ามาพูดคุยกันในหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ ยังไงคนที่สนใจนะฮะก็ไปเจอกันในงานนะครับ วันพุธที่ 16 ธันวานะครับ รีบจองบัตรกันนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของราคา Bitcoin นะฮะมาอีกแล้วนะครับ ซูมราคากันให้ดูเด็ดเน็ตกันไปเลยนะฮะคือที่ผมหวั่นใจเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวเดียวก็คือตรงนี้ แท่งนี้ นะครับ คือตรงเนี้ยมันยังแหมไม่เสด็จเขาเรียกว่าไม่ยังไม่ค่อยเด็ดขาด คือมันแสดงพฤติกรรมออกมาได้ไม่ค่อยเด็ดขาด มันเรียกว่า bearish engulfing นะครับ ตัว bearish engulfing เนี่ย นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าพฤติกรรม ราคาชนิดหนึ่งนะครับที่ นะผมเนี่ยใช้สอนบ่อยๆเลย นะครับ ตัว bearish engulfing เนี่ยเวลาเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เขามักจะส่งผลทำให้ราคาเนี่ย มันกลับเทรนนะฮะจากขาขึ้นขึ้นเห็นขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยมันก็เริ่มเกิด ประเภทที่จะต้องพักเทรนนะครับ bearish engulfing เนี่ยวิธีสังเกตก็คือว่า นะครับ ราคาเนี่ยมันขึ้นขึ้นอยู่ใช่ไหมครับแล้วมันเกิดแท่งเขียวมีไส้อ่ะจะมีไส้มีไส้มี body แล้วมันเกิดแท่งแดงแท่งหนึ่งนะครับ ที่นะตัว body เนี่ยมันกลืนนะเนี่ย body เนี่ยมันกลืนกัน นะครับ ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะมองให้เห็นว่ามันมีความแกว่งคือขึ้นไปก็มีคนขายนะครับไอ้ภาวะที่คนจะซื้อก็ซื้อไม่เยอะแล้วมันก็ปิดแดง นะครับ ประเด็นของ bearish engulfing เนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดส่องไฟฉายมาด้านเนี่ยนะครับมันสามารถกินแท่งนี้ได้ ทีนี้เนี่ยแหมวันนั้นนี่เกือบเฉียดจริง ๆ เลยนะฮะไอ้แท่งนี้นะฮะ แท่งเขียวใหญ่มาปุ๊บนะฮะอีกวันหนึ่งปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมลากกระชากราคากันเนี่ยนะ เผอิญว่า body เนี่ยนะรอดตาย นะถ้าไอเนี่ยมันลงมามากๆแล้วมาปิดอย่างเงี้ยนะฮะเท่ากับว่า body ของแท่งแดงเนี่ยมันกินแท่งเขียว โอกาสที่อีกวันหนึ่งมันจะร่วงระนาวเนี่ยเป็นไปได้ ครั้งนี้มันรอดตายฮะมันขึ้น แล้วมันก็พยายามยกตัวขึ้นนะแต่ยกตัวเนี่ยถ้าเราสังเกตดูแท่งเทียนนะฮะในระดับแท่งเทียนเนี่ยมันยังไม่ผ่าน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวิธีสังเกตประกอบกับกราฟช่วงเนี่ยนะครับ เราก็สังเกตจากอะไรได้อีกสังเกตจาก RSI นะฮะ คือมันเริ่มนะออกอาการนะต้องพูดอย่างนี้ เริ่มออกอาการแล้ว ใครที่เรียนกับผมนะที่เรียนเรื่องเกี่ยวกับ divergence นะฮะอันนี้ก็สอนไปแล้วนะครับ คือตอนนี้มันเริ่มออกอาการแล้วนะเนี่ยเห็นไหม มาละ ใน day คือ time frame หลัก นะครับมีคนถามเยอะเกี่ยวกับ divergence เนี่ยบอก divergence ดูมันต้องเกิดตรงไหนถึงจะแม่น time frame หลักแม่นนะครับเช่น day นะครับค่อนข้างมีผลเยอะตอนนี้ day ขึ้นแล้ว นะครับคราวนี้เนี่ย มีคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้ลงเลยป่ะไม่ ยังไม่ลงนะครับมันก็มีหลักดูอีก 2-3 อย่าง ประเด็นแรกที่ผมอยากตั้งข้อสังเกตก็คือว่าแม้ว่าราคาเขาจะขึ้นไปอย่างนี้ได้นะฮะ คือการดู divergence เนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยเขาดู divergence เพื่อจะซื้อก็มีคือหมายถึงว่าเขาเห็นแล้วอย่างเงี้ยแต่เขารู้ว่าราคามีโอกาสจะอีกรอบหนึ่ง วกกลับไปขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง มันจะเกิดภาวะ divergence ที่มัน แท่งเนี่ยนี่คือเรามองคาดการ divergence นะนี่ยังไม่เกิดนะฮะ แต่เอาความเป็นจริง นะถ้ามันขึ้นแล้ว ไม่ได้ขึ้นสุดๆเพื่อที่จะเคลียร์มาถึงภูเขาลูกเนี่ยคือขึ้นไปแบบเนี้ย ขึ้นไปให้ RSI เนี่ยมันขึ้นไปเกิน85หรืออะไรเงี้ยคือขึ้นแรงๆเลยนะ คือขึ้นแบบตะตอนย้อนขึ้นไปนะถ้าขึ้นแบบเหนียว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 ขึ้นไปนะรองไม่รอดนะครับถ้าเหนียวอย่างเงี้ยคนจะรู้แล้วโอ้รถกำลังลงเขาละแต่ถ้าขึ้นแบบแรงๆแท่งเดียววิ่งปุ๊บเคลียร์ divergence ขึ้นไปเลยนะอย่างนี้โอเคอย่างนี้เรียกว่าการเคลียร์ divergence ได้ แล้วก็หย่อนๆอีกเคลียร์ divergence อีกคือแต่มันต้องอาศัยความพยายามมากเลยนะณจุดเนี้ย นะครับก็ต้องมาดูครับมาดูโมเมนตัมไม่มีการคาดการณ์ได้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นแบบหย่อนๆหลายๆวันค่อยๆถีบขึ้นซื้อกันนิดเดี๋ยวให้ดูไส้ในว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้ พอมันอาจจะนะขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะไอเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นไม่เยอะหรอกถ้ามันไม่เร็วขึ้นไม่เร็วพอเนี่ย แน่เลยคนก็จะมองว่าโอ้โหนี่คนก็จะบอกคนมวลชนนะต้องพูดมวลชน เช่นเราเนี่ยนะก็จะบอกโอ้นี่เกิดภาวะ divergence แล้วมันจะเป็นรูปนี้ ถ้าเกิด RSI มันไม่เคลียร์ นะครับมันก็จะอยู่ได้แค่เนี้ยเต็มที่มาเลยฮะ 21,000 คราวนี้มันต้องพักแหละคราวนี้ขอพักจริงๆแล้วไม่งั้น มันไปต่อไม่ได้คนมันไม่ยอมซื้อใช่ไหมก็ต้องพักให้คนซื้อแล้วก็ไปกันใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ งั้นโอกาสที่จะเกิดอะไรลักษณะเนี้ยผมว่าก็มีโอกาสนะแล้วก็เป็นลักษณะนี้อยู่หลายครั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะสังเกตนะเทคนิคของเราเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยมี divergence เกิดขึ้นตรงนี้ short เลยไม่ใช่เรามาดูไส้ในตรงนี้ก่อน น่าสนใจมากไส้ในตรงนี้ดู1ชั่วโมงเลย นะครับ ปุ๊บ เราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่กันอยู่เป็น symmetric triangle ละ นะครับ มาแล้วนะเจ้าแห่งสามเหลี่ยมก็บิตคอยนี่ก็ เจ้าแห่งสามเหลี่ยมเหลือเกิน นะฮะ ไอช่วงนี้แหละคือช่วงวัดใจแต่ผมว่าช่วงเนี้ยเทรดง่าย ไม่มีอะไรมาก เขาวิ่งอยู่อย่างเงี้ย ดูนะฮะ ตามทฤษฎีบอกว่าถ้าทะลุเนี่ยนะฮะวิ่งได้สองทางไม่ขึ้นก็ลง <laughs> ถ้าทะลุก็ไปอย่างนี้ ถ้าลงมาไปไหน ไปนี่ฮะ ลงมาไปนี่ จากนั้นลงมาก็ลงมาที่โลเดิม วิธีการตอนเนี้ยนะครับ ใครที่วางเขาเรียกว่าstop limit เป็น ถ้าเขาทะลุปุ๊บ follow buy ตามซื้อนะครับtake profit ที่ประมาณสัก21,000ตรงนี้ ง่ายๆนะถ้าเขาทะลุลงตรงนี้นะครับ follow short ใครเล่น short เป็นก็ว่านไป ใคร run profit มาแถวๆนี้ ทะลุลงมาตรงนี้ออกก่อนนะฮะ เพราะเขาสะสมพลังอยู่สามเหลี่ยมมันระเบิดตุ้มตั้มลงขึ้นลงได้ ดังนั้นอย่าไปลองของนะฮะ มันไปจริง ก็ง่ายๆตรงนี้นะครับ ก็เป็น strategy ที่น่าสนใจช่วงนี้ วัด position กันสักนิดหนึ่งนะครับ เกิด buy แล้วไม่โอเคนะฮะ กลับลงมาที่พื้นที่สามเหลี่ยมคุณออกไปเลยคุณเสียนิดนึง แต่ถ้าได้ตรงนี้คุณก็ 10 เท่า พอย10 เท่า นะ สักหน่อยก็ได้ 10 เท่าน่าเกลียด เอาสักแบบ กลับมาตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยอ่ะแถวๆเนี้ย นะ คือซื้อแล้วไม่ไปอ่ะซื้อแล้วหลอก แล้วก็ลงตรงเนี้ย เนี่ย 7.5 น่าลองจะตายนะฮะ ขึ้นปื๊ดไปตรงนี้มีคนกูรอจะซื้อเยอะหายพวกแมงเม่าหายเยอะแยะนะครับอ่ะ ก็ลองดูครับตามนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตที่น่าสนใจนะฮะว่ามันจะขึ้นจะลงยังไงนะครับ เราก็เล่นถ้าอย่างนี้คือแบบไม่ได้มองอะไรไกลๆนะ มองกันแค่ระดับอาทิตย์นะครับ นะแต่ผมเชื่อว่ามันขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่จะลงแล้วล่ะดังนั้นไม่ต้อง run trend อะไรละช่วงนี้นะครับ อาจจะมีการพักกันได้อีกสักระยะ ถ้าเห็นแบบคอลเลกชันพักกันโอ้โหสนุกสนุกนี่นะครับ14,000 15,000มานี่ผมโอ้โหผมว่าแบบเป็นบุญจริง ๆ เลยนะที่เขาพักให้เราได้เข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ นะก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะโอเค อันนี้อันหนึ่งที่ก็อยากจะให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปก่อนๆอย่างละเอียดลึกซึ้งนะครับ ก็จำเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin Dominance นะไหมตัวเป็นตัวกราฟเนี่ยนะครับ จากที่ผมเคยให้ดูตรงนี้ใช่ไหมจำได้ไหม นะก็คือ ภาวะที่ Bitcoin มันเขาเรียกว่าไงกลืนกินตลาดแล้วกันนะครับ ก็เป็นตัวชี้นำนะฮะอย่างหนึ่งที่ดีนะฮะ ก็จากครั้งที่แล้วที่บอกว่ามันมาชนตรงนี้แล้วนะครับ ก็ระวังมันร่วงลง เพราะถ้ามันร่วงมันพาราคาร่วงนะครับ เพื่อให้พวกเอาคอยมันขึ้นใช่ไหมปรากฏว่าตอนที่ผมชี้ลงมามันก็ร่วงลงมาจริงๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย นะถ้าบิตคอยมันเตรียมจะขึ้นเนี่ยไอเนี่ยมันจะวิ่งทะลุ คือถ้ามันดันวิ่งทะลุเส้นนี้นะคราวนี้ขึ้นแรงมาก แต่ว่าถ้าเกิดวิ่งไม่ทะลุลงมานี้ก็เขาก็คงจะต้องพักนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้พักอะไรมากมายขนาดนั้นนะตอนนี้ก็แนวพักมันก็ค่อนข้างเรียกว่ามีบริเวณน้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบิตคอยน์เขาลงแล้วเราพักมาถึงตรงนี้ก็เป็นจังหวะดีๆที่จะเข้าซื้อไม่ว่าราคาอะไร ผมก็เชื่อว่าถ้ามันจะลงมาพักตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นราคาสัก 11,000 14,000 อยู่แถวๆนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณก็เข้าซื้อตามภาวะเทรนมัน นะครับตรงนี้ไม่ต้องคิดมากนะก็ประมาณนี้ไปนะครับโอเค อยากจะแม่ดูอีกตัวหนึ่งนะครับพูดถึงเขาบ้างนะฮะทองคำ นะครับไม่ได้พูดถึงทองเลย ถ้ามาดูทองเนี่ยนะเทียบกับภาวะบิตคอยน์นี่คนละเรื่องกันเลยนะฮะ ทองเนี่ยถ้ามาดูดีๆเนี่ยเขาเขียว CC เนี่ยโมเมนตัมมาเขียวมานานมากเลยใช่ไหม แล้วเขาก็เพิ่งมาแดงเนี่ยนะครับทองแดงมาเนี่ยนะเล่นเปิดเด้ง short เด้ง short ตลอดจนสุดท้ายตอนเนี้ยลงมาแล้วนะครับพอลงมาปุ๊บขึ้นมา แตะอยู่แนวต้านไม่ผ่านนี่ลงต่อทองมีโอกาสลงต่อทองลงผมเชื่อว่าถ้าทองลงคนจะโยกเงินจากทองซึ่งราคามันหายมากมากๆเลยนะครับจะมาเข้าคริปโตนี่แหละเพราะว่าจริงๆภาวะทองเนี่ยมันก็เสี่ยงมานานแล้วนะครับที่ขึ้นไปจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ 2,000 ไฮสุดเนี่ยประมาณสัก 2,080 แถวๆนั้นนะฮะดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งก็เป็นภาวะที่ดีนะฮะตอนนี้ก็อาจจะได้เห็นทองเนี่ยแดงกันยาวๆนะครับอีกสักรอบหนึ่งแบบนี้นะครับฉะนั้นทองแดงเนี่ยเงินมันวิ่งไปไหนเงินมันก็วิ่งไปตลาดหุ้นเงินมันวิ่งไปคริปโตเพราะตอนนี้คริปโตก็ถือว่าได้รับความยอมรับเยอะนะครับพวก fund manager เนี่ยนะฮะในพอร์ตนี่มีคริปโตกันเยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่เขาก็มองว่าจะขึ้นได้5เท่า10เท่าในอนาคตในที่จะพูดนี่คือ5ปี10ปีนะครับ ก็ใครที่บริหารความเสี่ยงเงินไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปทะเลอะทะล่านะฮะช่วงนี้มันก็ยังไม่ใช่ภาวะที่ คุณจะไปลองดีกับมันได้นะครับซื้อขายด้วยระบบนะครับต้องถามก่อนว่าตัวเองซื้อขายด้วยระบบอะไรนะฮะถ้าระบบความเชื่อว่าจะขึ้นเชื่อว่าจะลงไม่มีเหตุผลอย่างนี้อย่าเล่นนะครับอย่าลงทุนมันเสี่ยงเกินแต่ถ้าเกิด เรามีเขาเรียกว่ามีข้อมูลที่ดีพอนะครับมีบริหารหน้าตักการเงินทุนที่ดีพอก็ของพวกนี้มันก็จะลดความเสี่ยงไปในแง่ของ สภาวะด้าน timing นะครับหากวันนี้เรายังถามอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นเมื่อไหร่มันจะลงเนี่ยนะครับก็ผมเชื่อว่าอันนี้คุณยังไม่เข้าใจเรื่องของการลงทุนนะครับมันไม่มีเมื่อไหร่นะครับตลาดมันจะขึ้นมันก็ขึ้นครับมันจะลงมันก็ลงมันไม่ได้ถามว่าช่วงนี้เราจำเป็นต้องใช้เงินหรือเปล่า นะครับฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตลาดมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจภาวะตลาดนะครับคนที่จะประสบความสำเร็จในตลาดได้จริงๆเนี่ยนะฮะก็ต้องเนี่ยนะศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างมากเลยนะครับช่อง Bitcoin Trader Thailand เองก็เป็นช่องที่เราก็มาพูดกันแบบสรุปสั้นๆอย่างเงี้ยฮะช่วงนี้ก็พยายามทำให้ได้คลิปสัปดาห์ละคลิปนะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โหสัปดาห์ละคลิปนี่ดูไม่ค่อยจุใจเลยใช่ไหมใครอยากให้มีมากกว่านี้บ้างนะฮะ <laughs> ผมเองเนี่ยนะฮะก็พยายามนะพยายามทำสัปดาห์ละคลิปในช่วงนี้ แต่ว่าเอางี้คือเอาจริงๆเลยว่าถ้าเกิดอยากดูนะครับ อยากพูดคุยนะครับ มางานอีเวนต์นะฮะคุณก็จะได้พูดคุยกับผมประมาณสัก 3 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ก็ไปที่สยามบล็อกเชนเพจก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะฮะซื้อบัตรนะครับของ Event Pop นะครับคุณก็จะได้เข้ามาร่วมงานนะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกับกูรูแล้วก็นอกจากกูรูผมเชื่อว่าจริงๆ มันก็มีเพื่อนในวงการอีกเยอะแยะเลยนะครับที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับยังไงก็เจอกันที่งานหรือว่าเจอกันในช่องแบบนี้ได้นะครับ ใครอยากจะสอบถามอะไรคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนน่าสนใจเองผมก็อาจจะมาตอบให้นะครับ รวมถึงจริงๆวันก่อนก็ นั่ง Grab ผมไปนั่ง Grab แล้วก็ เจอน้องคนหนึ่งนะนี่ก็น่าจะดูรายการตอนนี้ด้วยใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าจำผมได้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขับ Grab ได้ดีมากเลยนะฮะก็ให้ 5 ดาวไปนะฮะก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ช่อง Bitcoin Trader Thailand เองก็มีสมาชิก Subscribe อยู่ถึง 22,000 sub แล้วนะครับ ก็เป็นช่องที่เราก็พูดคุยกันถึงเรื่องของการลงทุน Bitcoin ต่างๆ นานานะครับ ในอนาคตถ้ามีอย่างอื่นนะเราก็สามารถที่จะพูดคุยกันต่อกันอย่างยาวๆ เป็นเพื่อนกันอย่างยาวๆนะครับเป็นเพื่อนนักลงทุนกัน จริงๆผมไม่อยากจะเรียกตัวเองว่ากูรูเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนนี่อาจจะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จมากกว่าผมอีกนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เรายังมีคลิปดีๆ อีกมากมายเลยนะฮะอย่าลืมกดแชร์ช่องนะ คุณกดแชร์ช่องเท่ากับคุณได้ช่วยพัฒนาวงการ cryptocurrency ในประเทศด้วยนะครับ <laughs> พูดไปด้านนะแล้วก็กดไลค์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย บางคนพลาดคลิป นะฮะมาบอกโอ้เพิ่งมาเห็นคลิป เพราะมันไม่ได้กดกระดิ่งนะครับ ไม่งั้นลูกนี้นะฮะซื้อแล้วลูกนี้ขายแล้วนะฮะฉะนั้นก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับกำไรเป็นของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ